ตกแต่งด้วยวัสดุตกแต่งพิเศษ และสิ่งอำนวยความสะดวกอื่น ๆ ที่มอบความทันสมัยในการใช้งานให้กับรถยนต์สไตล์เรโทร รถรุ่นนี้ถือเป็นอีกหนึ่งบทใหม่ในสาย Heritage Edition ของนิสสันซึ่งก่อนหน้านี้ได้ยกย่อง Datsun สองร้อยสี่สิบ Z รุ่นดั้งเดิมด้วย Z Heritage Edition ปี สองพันยี่สิบสี่ รุ่นนี้ได้นำสีสันและสไตล์ของ เอส สามสิบ กลับมาอีกครั้งไม่ว่าจะเป็นสีส้ม New Size สติกเกอร์ฝากระโปรงหน้าสีดำสติกเกอร์ด้านข้างบังโคลนที่กว้างขึ้น และล้อขนาด สิบเก้า นิ้วที่ได้รับแรงบันดาลใจจากยุคคลาสสิก ขุมพลังมาจากเครื่องยนต์ วี หก สามจุดศูนย์ Twin Turbo ตัวเดิมและลูกค้าสามารถเลือกเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติได้ ราคาของรถรุ่นนี้เริ่มต้นที่ประมาณ หกหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ในตลาดสหรัฐอเมริกา รถรุ่นนี้ผลิตจำนวนจำกัดโดยมีรายละเอียดการออกแบบที่สื่อถึง เอส สามสิบ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของตระกูล Z นอกเหนือจากกลุ่มอย่างเป็นทางการแล้ว ยังมีกิจกรรมที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆ ในวงการยานยนต์ตกแต่งใหม่และผู้ชื่นชอบรถสปอร์ต สองร้อยสี่สิบ Z รุ่นคลาสสิกกำลังได้รับการฟื้นคืนชีพด้วยการอัปเกรดที่ทันสมัย ทั้งชุดแต่งรอบคันใหม่ระบบเบรกและช่วงล่างที่ปรับปรุงใหม่ การตกแต่งภายในที่ออกแบบใหม่เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายและเสถียรภาพ รวมถึงเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์จหรือเครื่องยนต์ที่มีความจุเพิ่มขึ้น ในโครงการล่าสุดเครื่องยนต์ซีรีส์ L ได้รับการติดตั้งหัวแคมคู่เหนือฝาสูบ ซึ่งเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่จากระบบแคมเดี่ยวเดิม กำลังอัดที่สูงขึ้นและความสามารถในการเร่งรอบเครื่องยนต์ที่มากขึ้น โดยตั้งเป้าให้กำลังมากกว่า สามร้อย แรงม้า ซึ่งยังคงเป็นเครื่องยนต์แบบวินเทจ งานลักษณะนี้แสดงให้เห็นว่าความหลงใหลใน สองร้อยสี่สิบ Z ยังคงดำเนินต่อไปนอกเหนือจากข้อเสนอของผู้ผลิต